โอเคสวัสดีครับ ผมช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook Air M สอง นะครับสิบเอ่อสิบสี่ นิ้วนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งเข้ามาในการตัวหน้าจอเนี่ยมันแตกนะครับ ก็คือทางร้านเนี่ยเปลี่ยนเฉพาะตัว แอล ซี ดี นะครับ ก็คือตัวจอในตรงนี้นะครับ ส่วน body เนี่ยตัวโครงโครงหน้าจอใช้ตัวโครงเดิมนะครับ body เดิมนะครับ จะทำให้ตัวในราคาในการเปลี่ยนนะครับ จะราคาถูกกว่าเปลี่ยนทั้งยกหัวนะครับผม ก็ตอนนี้เครื่องก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ โมเดลเป็น เอ สองหกแปดหนึ่ง นะครับสำหรับเครื่องนี้ใช้งานได้นะครับผม อันนี้เป็นตัวหน้าจอ แอล ซี ดี เดิมนะครับ จะมีแค่นี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกระจกสะท้อนนะครับ แล้วก็จะมีชั้นฟิล์มรองไปต่อนะครับนี่เป็นตัวไซส์ในเดิมของลูกค้านะครับผม ก็คราวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง macbook นะครับอาการจอแตกจอไม่ติดสามารถส่งให้ Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ